สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่อง PuDDinG PiM อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะพิมจะมาพูดถึงเรื่องทางสปสช.ค่ะ ให้ทางร้านขายยาค่ะ ดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย 16 อาการ ให้มารับยาได้ฟรีโดยใช้สิทธิ์บัตรทองค่ะ ก่อนหน้านี้พิมไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ พิมมีประกันอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าคุณหมอเนี่ยจ่ายยาให้ขาด ไม่มียาขับเสมหะ พิมก็เลยไปร้านขายยาแถวบ้านค่ะ ทางเภสัชก็บอกว่า พิมมีสิทธิ์บัตรทองหรือเปล่าค่ะ ถ้าเกิดมีสิทธิ์เนี่ยก็สามารถใช้บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สามารถรับยาฟรีได้ ซึ่งพิมก็มีสิทธิ์บัตรทองนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยก็คือซื้อยาขับเสมหะเนี่ยประมาณ 80 กว่าบาทค่ะ ก็ได้ยาฟรีกลับมาบ้านทานประมาณ 3 วันค่ะ และหลังจาก 3 วันเนี่ยทางเภสัชก็โทรมาสอบถามอาการอีกทีนึงค่ะ ร้านขายยาสาขาที่พิมพ์ไปนะคะ ต้องเด็ก 7 ขวบขึ้นไปค่ะ คือต้องมีบัตรประชาชนแล้วถึงจะสามารถรับยาฟรีโดยใช้สิทธิ์บัตรทองได้ แต่ว่าบางร้านขายยาค่ะ สามารถใช้สูติบัตรค่ะ ใช้สิทธิ์บัตรทอง และก็สามารถรับยาฟรีได้เหมือนกันค่ะ สภาเภสัชเขาก็จะมองว่าประชาชนเนี่ยไปใช้บริการที่โรงพยาบาลมากแล้วทำให้เกิดความแออัดค่ะ คุณหมอเนี่ยก็ต้องดูแลทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกด้วย ทางสปสช.ก็ตอบรับในการให้ร้านขายยา เข้ามาเป็นหน่วยบริการในระบบปฐมภูมิจนเป็นที่มาให้ร้านขายยาดูแลอาการเจ็บป่วยทั่วไป ที่ส่วนมากนะคะเป็นอาการที่พบได้ในลูกค้าที่มาซื้อยาอยู่แล้วค่ะ อาการเจ็บป่วยเล็กน้อย 16 อาการที่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ จะมีดังนี้ค่ะ อาการปวดศีรษะ ปวดไมเกรน ไอ หวัด มีน้ำมูก ท้องเสีย ปวดท้อง ปวดกล้ามเนื้อ ตกขาว เป็นผื่นคัน อาการปวดกระดูกต่างๆ มีบาดแผล ความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับตาและหูค่ะ เมื่อมีร้านขายยานะคะ มาเป็นหน่วยบริการค่ะ ผู้ป่วยก็สามารถมาใช้สิทธิ์โดยใช้บัตรทองเนี่ยรับยาได้ฟรีเลยค่ะ นอกจากจะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ก็ยังติดตามผลใน 72 ชั่วโมง หรือว่า 3 วันด้วยค่ะ หากคนไข้เนี่ยมีอาการไม่ดีขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะส่งต่อไปพบแพทย์ตามสิทธิ์ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีร้านขายยาที่เข้าร่วมแล้วเนี่ยประมาณ 500 แห่งค่ะ แต่ต่อไปเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น1,000 แห่งเลยค่ะ ซึ่งเราจะรู้ได้ว่าร้านไหนที่เข้าร่วมนะคะ เราสามารถดูได้จากสติกเกอร์นี้ที่หน้าร้านค่ะ ก็จะมีแปะไว้ สติกเกอร์จะเขียนว่าร้านยาคุณภาพของฉันให้บริการเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ หรือดูรายชื่อร้านขายยาได้จากเว็บไซต์นี้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างล่างในคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ หรือจะดูจาก QR code นี้ก็ได้ค่ะ เวลาที่เราป่วยหรือว่าเด็กๆป่วยจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถไปรับฟรีได้ที่ร้านขายยานะคะ ช่วงนี้อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ